วินาทีซึ้ง ดิวอริสราทำแบบนี้ให้น้องเวทมนต์แทนใบเตย วันนี้ สิบห้า สิงหาคม ทางด้านดิวอริสรา และเซบาสเตียนลี ได้จัดงานวันเกิดให้ลูกชายน้องไซรัส อายุครบ หนึ่ง ขวบ มีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงาน พาลูกหลานมาร่วมงานจำนวนมากอย่างครึกครื้น ซึ่งทางด้านลุกน้องของใบเตยอาสยาม ได้พาหลานสาวน้องเวทมนต์มาร่วมงานด้วย และสิ่งที่ทำให้หลายคนน้ำตาคลอตามๆกัน เมื่อสาวดิวอริสราจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้น้องเวทมนต์เป็นโมเมนต์ที่น่ารัก และต่างพากันชื่นชมสาวดิวที่ไม่เคยลืมคนรอบข้างเลย โดยงานนี้คุณแม่สุดแซ่บจัดหนักจัดเต็ม ยกสวนสนุกมาไว้ที่งานวันเกิด จัดปาร์ตี้ให้เพื่อนๆหอบลูกจูงหลานมาร่วมงานกันแบบไม่มีกั๊ก งานนี้เจนนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรที่ไม่ค่อยได้ไปงานไหนก็พาน้องโนล่ามาร่วมงานด้วย รวมถึงเพื่อนซี้อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชีก็ไม่พลาดพาลูกสาวมาร่วมงาน แม้แต่ดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชร ที่แม้จะไม่มีลูก ก็พาหลานน้องปกป้อง ลูกชายของดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์มาร่วมงานด้วย นอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์ให้น้องเวทมนต์ลูกสาวของดีเจแมนพัฒนพล ใบเตยสุธีวันกุลชร รวมเป่าเค้กอีกก้อน เพื่อฉลองวันเกิดย้อนหลัง สิบสาม สิงหาคม ทำเอาหลายคนน้ำตาซึมประทับใจกันทั่วหน้า เรียกได้ว่างานนี้สนุกสนานประทับใจกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยทีเดียว ขอชื่นชมสาวดิวอริสราจริงๆค่ะ